นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องแฟนเราเก็บแหวนแฟนเก่าไว้เกือบทุกคนจะจัดการยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าเราเพิ่งรู้ว่าแฟนเก็บแหวนของแฟนเก่าไว้แทบทุกคนวงเล็บหรือทุกคนก็ไม่รู้ตั้งแต่คบกันมาเราเจอมาแล้วสามวงล่าสุดเราเจอแหวนสองวงติดกันสองวันเลยเราถามแฟนแฟนบอกว่าที่เก็บไว้ไม่ได้นึกถึงแล้วมันนานมากๆแต่แค่เสียดายที่ซื้อมาเฉยๆเราก็เลยถามไปว่ามีเก็บอีกไหมเขาก็บอกว่าไม่รู้ลืมไปแล้วเรารู้สึกแย่มากมันมีคนแบบนี้จริงๆเหรอคะเราควรจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีห้ามไม่ให้คิดมากก็ไม่ได้ผมคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราต้องแก้ด้วยด้วยตัวของเราเองส่วนหนึ่งด้วยและถ้าเราบอกแฟนเราแล้วแล้วแฟนเราบอกว่าไม่ได้นึกถึงแล้วโอเคก็แค่เก็บแหวนเอาเฉยๆอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาซึ่งผมคิดว่าเราควรเคารพการตัดสินใจของเขาเองด้วยเช่นกันซึ่งผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่แฟนคุณทำเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิดเพียงแต่ว่าแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันบางคนขี้เสียดายของบางคนรู้สึกหวงสิ่งที่เรารู้สึกเคยให้อะไรเขาไปแล้วโอเคมันจบลงด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันเขาก็เลยอยากเก็บความทรงจำนั้นเอาไว้ซึ่งแต่ละคนนั้นแตกต่างกันจริงๆถ้าเป็นคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าโอเคเลิกกันไปแล้วก็ทิ้งทุกอย่างกันไปเลยแต่บางครั้งเราอาจจะยังอยากเก็บอะไรไว้อยู่เพื่อให้เราเตือนตัวเองว่าวันนั้นเราเคยคบกับคนนี้นะและเราก็มีความทรงจำร่วมกันอย่างน้อยที่สุดมันคือกล่องความทรงจำแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรนอกจากนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมีอดีตเหมือนกันหมดผมเชื่อว่าทุกคนก็มีสิ่งที่เราผ่านพ้นมาไม่ว่าทั้งดีและไม่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดสมมติเราก้าวข้ามผ่านมันมาได้แล้วเรายอมรับสิ่งที่มันเป็นไปอยู่กับปัจจุบันอยู่คนนี้แฟนคนนี้แฟนคนที่เราคบอยู่แล้วทำให้มันดีที่สุดผมเชื่อว่ามันก็มีอะไรที่ดีตามมามากเช่นกันขอแค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นก็พอแล้วผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าปัญหาเรื่องเก็บของเอาไว้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าเป็นเพราะเหตุผลอะไร ลองคุยกันจริงจังดูว่ามันพอที่จะจัดการกับของเหล่านี้ยังไงได้บ้างซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราอาจจะเผด็จการสักนิดนึงบอกแฟนเราเลยว่าคุณสามารถทิ้งของเหล่านี้ได้ไหมฉันรู้สึกไม่ดีถ้าแฟนคุณรักคุณและเขาก็มองว่าโอเคเขาไม่ได้อยากที่จะมายึดติดของเหล่านี้แล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่ดีเขาจะทำให้โอเคผมคิดว่าเรื่องนี้มันอาจจะพอคุยกันได้และมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีต่อใจสำหรับคุณแต่แน่นอนว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนใจจากใครคนหนึ่งได้เลยการกระทำเผด็จการเหล่านี้ผมคิดว่าไม่แนะนำอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงเพราะว่าผมเข้าข้างแฟนคุณแต่ผมก็จะบอกว่าบางครั้งบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กเกินกว่าที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไร แน่นอนบางคนถึงขั้นนอกใจบางคนถึงขั้นทำร้ายร่างกายบางคนถึงขั้นทำสิ่งที่ไม่ดีประทุษร้ายต่างๆแต่แน่นอนเขาก็ยังรักกันและเขาก็ยังให้อภัยกันแต่ในขณะเดียวกันคนบางคนหรือว่าใครก็ตามแต่เขาก็กำลังจะพยายามบังคับกะเกณฑ์กำหนดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้เป็นไปอย่างใจของเขาเองซึ่งผมก็จะเกรงว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ฐานะที่เราจะทำได้เลยมันนางแต่จะสร้างความปวดหัวปวดร้าวขึ้นมาในจิตใจของเราเองการปล่อยวางอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดก็ได้เช่นกันเพราะอย่างน้อยมันหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตตามมาจริงๆแล้วชีวิตคู่มันคือสิ่งที่เราถูกหล่อหลอมมาด้วยอดีตปัจจุบันและอนาคตถักทอเป็นสายใยอันไกลโพ้นซึ่งแน่นอนว่าทุกคนย่อมมีอดีตเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดสมมุติว่าเรายอมรับอดีตของใครสักคนหนึ่งไม่ได้นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะไม่รักเขามากพอมันเหมือนกับว่าเรารักตัวเองมันเหมือนกับว่าเรารักเขาแต่จริงๆเราแค่เป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อว่าการที่เรายอมรับใครสักคนหนึ่งได้จริงๆเนี่ยเราต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขามันไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วเราจะรักเขาในแบบนั้นเพียงแต่ว่าเราเข้าใจธาตุแท้และตัวตนของเขาเรารู้แม้กระทั่งผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นและเป็นผลต่อเนื่องที่เขากระทำสิ่งเหล่านั้นไปแต่เราก็จะยังยืนหยัดอยู่ข้างๆเขา support เขาอยู่ตรงนี้นี่แหละเขาเรียกว่ารักแท้หรือว่าเข้าใจซึ่งกันและกันจริงๆการเข้าใจกันไม่ใช่การให้ท้ายกันการยอมรับในตัวตนซึ่งกันและกันไม่ใช่หมายความว่าเขาจะเป็นยังไงฉันยอมเขาทุกอย่างอันนี้ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันแต่มันหมายถึงว่าทุกคนจะต้องมีสเปซทุกคนต้องมีขอบเขตและระยะเวลาที่ชัดเจนไม่ว่าเราจะทำอะไรเราขอเวลาเท่านี้เท่านั้นเพื่อตกลงกันคุยกันเมื่อไหร่ก็ตามให้เรามีชีวิตคู่สิ่งที่เราทำทั้งหมดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาด้วยครึ่งนึงหรืออาจจะไม่ถึงครึ่งแต่อย่างน้อยเขาก็มีส่วนตัดสินใจในการเลือกทางเดินของชีวิตเรานี่เขาเรียกชีวิตคู่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติเราอยากจะมีชีวิตคู่แค่แก้เหงาไปวันๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่อันตรายสุดๆและเราเองก็ควรจะคำนึงว่าทุกการตัดสินใจมันมีผลต่อคู่เราด้วยเช่นกันอย่าประมาทในสิ่งนี้เด็ดขาดทุกคนก็จะมีแฟนที่เรารักมากเป็นห่วงมากติดใจมากแต่ละคนจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป แล้วมันไม่สามารถจะระบุได้เลยว่าเขารักคนไหนทั้งหมดของหัวใจเขาถ้าเกิดสมมุติว่าเขารักคนที่เขาเก็บแหวนไว้มากที่สุดและเขารู้สึกว่าเขาอาจจะรักมากกว่าคุณด้วยซ้ำคุณจะสามารถรับในสิ่งที่เขาทำแบบนี้ได้หรือเปล่าความจริงมันเจ็บปวดแน่นอนแต่การไม่ยอมรับความจริงเจ็บปวดมากกว่าผมพูดแบบนี้ประจำเพื่อให้เตือนสติตัวเองและเตือนสติผู้อื่นตลอดเวลาว่าเราทุกคนนั้นล้วนแต่ต้องเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกำลังเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังไม่เกิดขึ้นเสมออดีตปัจจุบันอนาคตมันเป็นสิ่งที่สัมพัทธ์กันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันตลอดเวลามันเป็นวงกลมวงใหญ่ที่เราไม่มีวันเข้าใจมันได้ทั้งหมดเพียงแต่วันนี้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันจะนำไปซึ่งอนาคตที่มันถูกเปลี่ยนแปลงไป และนี่ความเป็นจริงอย่างยิ่งที่เราต้องน้อมรับว่าทุกคนมันมีสิ่งที่บกพร่องสิ่งที่ขาดวิ่นความไม่สมบูรณ์แบบของความคิดจิตใจและชีวิตมันเป็นเรื่องปกติจริงๆถ้าเรารักแฟนเราจริงเราจะรู้ว่าบางครั้งคนที่อยู่กินกันด้วยกับคนที่เรารักมากที่สุดอาจจะไม่ใช่คนคนเดียวกันแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าแฟนเราเขาไม่รักเราเพียงแต่เขาอาจจะเป็นคนลืมยากผมอาจจะดูเข้าข้างแฟนคุณไปหน่อยแต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุดในฐานะที่เราสามารถที่ให้คำปรึกษาได้นั่นก็คือเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากที่สุดคนที่มีปัญหาก็คือคนที่เรารู้สึกว่าโอเคฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลยนั่นแหละเราก็ควรที่จะเป็นคนที่แก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยตัวของเราเองอย่าพยายามบอกให้ใครแก้ปัญหาให้เราถ้าปัญหามันเกิดขึ้นกับเราเมื่อนั้นเราก็จงระลึกรู้ว่านี่คือปัญหาของเราต่อให้มันเป็นสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราเราก็ควรจะคุ้นคิดและก็พิจารณาว่าในท้ายที่สุดแล้วเราจะได้อะไรจากบทเรียนในครั้งนี้บางคนเล็กๆน้อยๆก็ไม่ยอมอะไรเลยบางคนก็ยอมซะทุกเรื่องถ้าเราปรับเปลี่ยนเล่นแร่แปรธาตุสักนิดนึงกลายเป็นยอมเรื่องที่สมควรยอมและไม่ยอมเรื่องในสิ่งที่ไม่สมควรยอมเราต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยอยู่เนืองๆสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นในระยะยาวแต่มันก็ต้องประกอบไปด้วยความเข้าใจความจริงอย่างสิ่งที่มันเป็นจริงๆเสียด้วยซ้ำและนี่เป็นเหตุผลที่สำคัญจริงๆสุดท้ายนี้แต่ละคนแตกต่างและหลากหลายอย่างยิ่งเราไม่สามารถไปบอกให้ใครคนหนึ่งรักเราอย่างที่เราเป็นโลกเราเหวี่ยงบททดสอบที่ยากมาให้เราเพื่อให้เราสอบทานตัวเองว่าเรารักตัวเองเป็นไหมมากกว่าเมื่อไหร่ก็ตามให้เราโดนบททดสอบนี้ทุกคนต้องทดสอบด้วยตัวของทุกคนเองนั่นก็คือบทเรียนของการรักตัวเองการรักตัวเองคือการที่เรารู้ว่าเราควรทำอะไรในวันนี้เราทำแบบนี้แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปเราต้องรู้ให้ชัดอย่าทู่ซี้อย่าดึงดันและอย่าแก้ตัวแก้ต่างใดๆทั้งสิ้นว่าสิ่งนี้ก็แค่สิ่งนี้ฉันแค่ไปเที่ยวฉันแค่นอกใจฉันแค่โกหกทุกๆสิ่งทุกอย่างมันมีผลตามมาทั้งหมดถ้าเราไม่มีเหตุผลเพียงพอในการโกหกถ้าเราไม่มีเหตุผลเพียงพอในการนอกใจรวมถึงถ้าเราไม่มีเหตุผลในการออกไปเที่ยวหรือว่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทั้งปวงเนี่ยมันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ร้ายแรงอย่างยิ่งเหตุผลนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นแต่ทำให้เรารู้ตัวเองว่าอย่างน้อยเรามีเหตุผล support มันตลอดเราชอบเราชอบมันเพราะอะไรเราอยากทำแล้วสิ่งนี้มันเปลี่ยนได้ไหมมันแก้ได้หรือเปล่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสำคัญมากถ้าเราตระหนักรู้ว่าถ้าเรารักสิ่งสิ่งหนึ่งมากเกินไปเราต้องยอมสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อเสียสละมันไปเฉกเช่นเดียวกันทุกคนไม่สามารถได้อะไรทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบางคนเขาอาจจะเลือกได้แค่สิ่งเดียวเท่านั้นในชีวิตเราอาจจะเลือกได้ตั้งมากมายเลือกเพื่อนเลือกแฟนเลือกลูกเลือกชีวิตของตัวเองสี่สิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้โคจรไปในทิศทางเดียวกันแต่ทุกทิศทางมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเราจงมั่นใจและเลือกให้ดีที่สุดนี่คือชีวิตของเราเองไม่ต้องให้ใครมาบอกให้เราเลือกและอย่างน้อยที่สุดเราจงเคารพในการตัดสินใจของตัวเองและคนที่เขากำลังเห็นเราตัดสินใจด้วยเช่นกันถ้าเขาไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยที่สุดขอให้ตัวเองทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการเมื่อนั้นเราอาจจะมีความสุขมากกว่าสิ่งที่เราไม่เคยตัดสินใจด้วยตัวเราเองเลยคนที่ใช่คือคนที่เข้าใจ ว่าเขาตัดสินใจทางนี้เราตัดสินใจทางนี้ แล้วเรามาแชร์ journey หนทางร่วมกัน ผมหวังว่าทุกคนจะเจอความรักที่ดี แต่อย่างน้อยที่สุดความคาดหวังนี้จะไม่สามารถเป็นไปได้ ถ้าเราทุกคนไม่รักตัวเอง และรักตัวเองกันไม่เป็น ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ